วันนี้เราจะมาเทียบระหว่าง 92 ซับ 137 รายการ กับผม 146648 1942 ไม่ 120 รายการ ยอดวิวน้อย มาเทียบกัน ไม่มีกระแสเลย โอ้ แม่ง เนี่ย แม่ง เนี่ย แม่ง ไม่มีกระแส พวกยูเห็นไหม กดติดตามกันบ้าง